สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันคลิปนี้ผมเพื่อนำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลหวยลาวพัฒนา ผมก็นำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวและชุด 2 ตัวล่างให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2568 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 5 5 9 1 4 5 5 5 9 1 4 5 เลขท้าย 4 ตัวครับ 9 1 4 5 9 1 4 5 3 ตัวบน 1 4 5 1 4 5 2 4 5 4 5 2 ร่าง 9 1 9 1 นี่คือผลงวดล่าสุดครับ 5 ธันวาคมครับ ต้องขออภัย FC กันอีกแล้วครับงวดล่าสุดครับหลุดทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตารางชุดดึงเด่นหลุดนะครับ มาลุ้นกันต่อครับของงวดวันที่ 8 ธันวาคมครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมได้นำเลขท้าย 4 ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก 9145 มาคำนวณในแต่ละหลักครับ หลักพันครับจะมีทั้งหมด 4 สูตรคำนวณในแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดก็คือ 9 มาคำนวณครับสูตรที่ 1 นะครับ ได้ 8 เป็นตัวตั้ง 8 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันคือ 9 บวกนะครับ9 9เท่ากับ18เบอร์18 เอา 8 ตั้งตั้ง 8 บวกจากเลข 8 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ต่อไปหลักพันสูตรที่ 2 ครับได้ 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดคือ 9 บวกหลักพันก่อนคือ 3 ครับ9บวก3เท่ากับ 12นำผลลัพธ์คือ ได้ 12 ครับ แล้วเอา 2 ตารางมาตั้งตั้ง 2 นับลดจาก 2 แต้มขึ้น 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มไปได้ 9 ตัวกันแล้วครับ 1 2 3 เสีย 6 7 8 9 นะครับต่อไปหลักพันสุดที่ 3 ครับได้ 2 เป็นตัวตั้งครับ 2 ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ให้นำหลักแสนคือ 5 ครับบวกหลักพันคือ 9 ครับ5บวก9เท่ากับ 14นำผลลัพธ์คือ 4 นะครับบวกหลักพันอีกหนึ่งครับ4บวก9เท่ากับ 13 เมื่อได้ 13บวก3เรามาตั้งตั้ง 3 นับลดจาก 3 1 แต้มคือ 2 บวกจากเลข 2 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0วันหลักพันสูตรที่ 4 ครับได้ 3 เป็นตัวตั้งนะครับ 3 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ5ครับบวกหลักพันคือ9ครับ5บวก9เท่ากับ14นำผลลัพธ์คือ4บวกหลักพันคือ9ครับ4บวก9เท่ากับ13เมื่อได้13เอา3มาตั้งตั้ง3นะครับบวกจากที่3เพิ่มไปได้9ตัวก็แล้วก็3 4 5 6 7 8 9 0 1เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักพันให้นับแต้มจน4สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มจนเด่นไว้หลักพัน4ตัวครับได้6ตัวครับ6ตัวมี3 4 5 6 8 9ครับ3 4 5 6 8 9ได้6ตัวใน6ตัวนี้ครับผมดึงเด่น4ตัวครับดึงจากเลข6ตัวมาก็ดึงเลข4เลข5เลข6เลข9ครับ4 5 6 9ดึง4ตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับมาดูสูตรหลักร้อย9ตรง4สูตรครับจะได้สูตรจะนำเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ1คำนวณครับสูตรที่1 3เป็นตัวตั้ง3ได้จากการนำหลักร้อยคือ1บวก1ครับ1บวก1เท่ากับ2นำผลลัพธ์คือ2บวกหลักหน่วยคือ1ครับ2บวก1เท่ากับ3เมื่อได้กับ3บวก3ตั้งตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ในหลักร้อยสูตรที่2ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยคือ1ครับบวกร้อยก่อนคือ7ครับ1บวก7เท่ากับ8เท่ากับ8เอา8ตั้งตั้ง8บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัวกันเลยครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ในหลักร้อยสูตรที่3ครับได้0เป็นตัวตั้งครับ0ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันก็คือ9บวกหลักร้อยคือ1ครับ9บวก1เท่ากับ10ก็เท่ากับ10เอา0มาตั้งตั้ง0บวกจาก0เพิ่มไปเลข9ตัวกันเลยครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ทำไมหลักร้อยสูตรที่4ครับได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยก็คือ5บวกหลักร้อยคือ1ครับ5บวก1เท่ากับ6นำผลลัพธ์คือ6นะครับบวกหลักหน่วยบวกหลักร้อยคือกับ6บวก1เท่ากับ7เมื่อได้กับ7เอา7ระวันตั้งตั้ง7นับลดจาก7 1แต้มคือ6บวกจากเลข6เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักร้อยให้นับแต้มชน4สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนในว่ามี1 3 4 6 8 0ครับ1 3 4 6 8 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ครับผลในสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข1ดึงเลข4ดึงเลข6ดึงเลข0ครับ1 4 6 0ดึง4ตัวนี้ครับเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับมาดูสูตรหลัก10ครับต้อง4สูตรครับในสูตรจะนำตัวเลขหลัก10งวดล่าสุดก็คือ4คำนวณครับสูตรที่1ได้7เป็นตัวตั้ง7ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับหลัก10ก็คือ4ครับ4ให้บวกนะครับ4 4เท่ากับ8เมื่อได้กับ8เอา8ตั้งตั้ง8นับลดจาก8 1แต้มคือ7บวกจะได้7เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5จะไปหลัก10สูตรที่2ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3เป็นนี้ได้จากการนำหลัก10วันสุดคือ4บวก10ก่อนคือ9ครับ4บวก9เท่ากับ13เมื่อได้13มา3มาตั้งตั้ง3บวกจาก3เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ตัวหลัก10สูตรที่ 2ครับได้2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักแสนคือ5ครับบวกหลัก10คือ4ครับ5บวก4เท่ากับ9เมื่อได้9เอา9บวกหลัก10ไปเทียงกับ9บวก4เท่ากับ13เมื่อได้13เอา3มาตั้งตั้ง3นับลดจาก3 1แต้มคือ2บวกจากใน2เพิ่มไปได้9ตัวกันแล้วครับ2 3 4 6 7 8 9 0ไปหลัก10สูตรที่4ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยก็คือ1ครับบวกหลัก10คือ4ครับ1บวก4เท่ากับ5นำผลลัพธ์คือ5บวกหลัก10คือ4ครับ5บวก4เท่ากับ9เมื่อกับ9 9ลงมาตั้งตั้ง9นับลดจาก9 1แต้มคือ8บวกจะได้8เพิ่มไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลัก10ก็ให้นับแต้มชนละ4สูตรนะครับจะได้ได้ผมนับแต้มชนในบะมี3 4 5 8 9 0ครับ3 4 5 8 9 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ครับผมเน้นสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับ ดึงเลข4เลข5เลข9เลข0ครับ4 5 9 0ดึง4ตัวนี้ครับเป็นเลขเด่นประจำ หลัก10นะครับมาดูสูตรหลักหน่วยครับทั้งหมด4สูตรครับในสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือ5มาคำนวณครับสูตรที่1ได้5เป็นตัวตั้ง5ตัวนี้อยากนำหลักหน่วยคือ5บวก1ครับ5บวก5เท่ากับ10เมื่อได้กับ10เอา0ที่หลังบวกหลักหน่วยที่กับ0บวก5เท่ากับ5ครับก็ได้กับ5 5ตั้งตั้ง5บวกจากเลข5เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ตัวหลัก10หลักหน่วยสูตรที่2ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยก็คือ5บวกหลักหน่วยก่อนคือ8ครับ5 8เท่ากับ13เมื่อได้13เอา3มาตั้งตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวก็แล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขนะครับได้จากการนำให้นำหลักแสนก็คือ5บวกหลักหน่วยคือ5กับ5 5เท่ากับ10นำผลลัพธ์คือ0นะครับบวกหลักหน่วยคือ5กับ0บวก5เท่ากับ5เท่ากับ5 5จะมาตั้งตั้ง5นับลดจาก5 1แต้มคือ4บวกจากเลข4เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ถอยหลักหน่วยสูตรที่4ครับได้9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขนะครับ ได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักพันคือ9บวกหลักหน่วยคือ5ครับ9บวก5เท่ากับ14นำผลลัพธ์คือ4บวกหลักหน่วยคือ5ครับ4บวก5เท่ากับ9ได้กับ9 9จะมาตั้งตั้ง9บวกจะได้9เพิ่มไปได้9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักหน่วยก็ให้นับแต้มเดียวกับ4สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้4ไว้แล้ว6ตัวครับใน6ตัวที่ชนเด่นว่ามี1 5 6 7 9 0ครับ1 5 6 7 9 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ครับผมเน้นสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับ ดึงเลข1ดึงเลข6ดึงเลข7ดึงเลข9ครับ1 6 7 9ดึง4ตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ นี่เป็นสูตรคำนวณครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่8ธันวาคมนะครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวล่างและชุด 2 ตัวบนครับ ดูชุด 2 ตัวล่างก่อนนะครับในชุด 2 ตัวล่างผมก็จะนำหลักพัน4ตัวครับ4 5 6 9จับคู่หลักร้อย4ตัวครับ1 4 6 0จะได้ชุด 2 ตัว ล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ4วัน10จับคู่หน่วย4ตัว S 4 1 4 4 4 6 4 0 5วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ 5 1 5 4 5 6 5 0 6วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ6 1 6 4 6 6 6 0 9วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ9 1 9 4 9 6 9 0ทั้งหมดชุด2ตารางจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัวล่างครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนผมก็จะนำ หลัก14ตัวครับ4 5 9 0จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ1 6 7 9จะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ4วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ 4 1 4 6 4 7 4 9 5วัน10จับคู่หน่วย4ตัวนะครับ5 1 5 6 5 7 5 9 9วัน10จับคู่หน่วย4ตัวนะครับจะได้9 1 9 6 9 7 9 9 0วางหลัก10จับคู่หน่วย4ตัวครับจะได้0 1 0 6 0 7 0 9ทั้งหมดในชุด2ตัวจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัวมาลุ้นกันครับว่า2ตัว16ชุดและ2ตัวล่าง16ชุดจะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่นะครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับ ผมจะตัดชุดเด่นให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับ ดูที่2ตัวล่างก่อนนะครับในชุด2ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดนะครับ ใน16ชุดนี้ผมนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดแล้วสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่น2ตัวล่างที่จัดตัดจาก16ชุดมาก็มี4 6 6 4 9 4 9 6 4ครับ4 6 6 4 9 4 9 6 4ชุด4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัวล่างชุดตรงๆตัดจาก16ชุดมาครับมาลุ้นกันครับว่า4 6 6 4 9 4 9 6จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุด2ตัวล่างนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น2ตัวล่างก็นำมาเทียบมาชนกันครับ มาดูการสรุปชุดเด่น2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุด ใน16ชุดนี้ครับผมนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมตัดออกจาก16ชุดแล้ว ได้ชุดเด่นดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี4 6 4 7 5 7 9 7ครับ4 6 4 7 5 7 9 7 4ชุด4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น2ตัวบนชุดตรงๆตัดจาก16ชุดมาครับมาลุ้นกันว่า4 6 4 7 5 7 9 7จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณ ได้เลขเด่น2ตัวบนหวยลาวพัฒนาก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวนี้ถูกใจตรงแก่ท่านมากที่สุดครับ มาดูชุด4ตัวครับชุด4ตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ1 4 6 0 4ตัวนี้ผมดึง2ตัวครับดึงเลข4ตัว1ครับดึงเลข6ตัว1วางหลักร้อยครับผมจะนำ4และ6 2ตัว มาจับคู่กับชุดเด่นสมบัติ4ชุด4 6 4 7 5 7 9 7 จะได้ชุด 3 ตัวหวยลาวพัฒนา ดังนี้นะครับชุด 3 ตัวบนนะครับได้สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ4วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสมบัติ4ชุดจะได้4 4 6 4 4 7 4 5 7 4 9 7 6วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสมบัติ4ชุดครับจะได้6 4 6 6 4 7 6 5 7 6 9 7 ทั้งหมด8ชุดครับ8ชุดนี้เป็นชุดเด่น3ตัวครับมาลุ้นกันครับว่าชุด3ตัวบนจะมาหรือไม่นะครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุด2ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ตารางตามสูตรจับคู่16ชุดสรุปชุดเด่น4กับ4ชุดเด่น4 6 6 4 9 4 9 6 ชุดเน้นนะครับ2ตัวล่างครับเน้นไปที่96ครับเน้นไปที่96ครับส่วนชุดรองครับรองมาที่46ครับเน้น96รอง46นี่คือ2ตัวล่างครับ มาดูชุดเน้นรอง2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวตามสูตรคำนวณนะครับจับคู่ไว้16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นก็มี4 6 4 7 5 7 9 7ชุดเน้นนะครับเน้นไปที่97ครับเน้นที่97ครับส่วนชุดรองรองที่4ครับเน้น97รอง47นี่คือ2ตัวบนครับ และในชุด3ตัวบนครับตามสูตรคำนวณจับคู่8ชุดครับใน8ชุดนี้ครับชุดเน้น3ตัว เด่นที่สุดเน้นไปที่697ครับเน้นไปที่697นะครับส่วนชุดรองครับ รองไปที่647ครับรองที่647เน้น697รอง647ครับนี่คือ3ตัวบนจาก8ชุดเหลือ2ชุด มาลุ้นกันครับว่าชุดเน้นรอง2ตาราง2ชุดครับ4 6 9 6 2ตัวบน2ชุด4 7 9 7 2 3ตัวบน2ชุดครับ6 4 7 6 9 7จะมาตามสูตรหรือไม่นะครับ มาดูชุด4ตัวต่อครับชุด4ตัวผมจะนำชุดเน้นรอง2ตาราง2ชุดครับ4 6 9 6จากผู้จะเล่น2ตัว2ชุดครับ4 7 9 7จะได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ มาดูชุด4ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นครับมี4 6 4 7 4 6 9 7 9 6 4 7และ9 6 9 7ทั้งหมด4ชุด4ชุดนี้เป็นชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆมาลุ้นครับ4ชุดเด่นจะมาหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงต่อครับผมจะสรุปท้าย4ตัว3ตัว2ตัวใน2ตารางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่8ธันวาคมให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับ ในชุด4ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้4ชุดชุด4ตัวสรุปฟันธงเด่นที่สุดในที่9697ครับ9697ครับ3ตัวสรุปฟันธงที่697 697 2ตัวสรุปฟันธงไปที่9797 2ตัวสรุปฟันธงที่9696นะครับนี่เป็นชุดสรุปฟันธง4ตัว3ตัวบน2ตัวและ2ตัวล่างนะครับ มาดูชุดสรุปเด่น2ตัวบนล่างครับจากสูตรคำนวณจับคู่เด่นชุด2ตัวมีอะไรครับชุด2ตัวที่สรุปเด่นไว้ก็มี4 6 6 4 9 4 9 6 4 7 5 7 9 7ทั้งหมด7ชุดครับใน7ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวมาได้ทั้ง2ตัวทั้ง2ตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่8ธันวาคมนะครับ นี่เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็รอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ในงวดประจำวันที่ 8 ธันวาคมนะครับ ขอบคุณ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบในทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ FC ท่านใดครับถ้าหากท่านโชคดีแล้วครับอยากให้กำลังใจแอดมินสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปก็ช่องทางนี้ได้นะครับ 2ช่องทางนี้ครับเป็นช่องทางที่ให้ FC ทุกท่านนะครับถ้าท่านใดโชคดีแล้วครับอยากจะสนับสนุนการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้ได้ครับ ในช่องทางหนึ่งครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ทำการ สนับสนุนกันตลอดมาเรื่อยมาครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันตลอดไปและขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ